ครับนี่ก็จะมาไล่วงจรนะครับ มอเตอร์มอเตอร์รอกนะครับ ตัวนี้ เป็นมอเตอร์รอกนะครับ ก็จะมีบอร์ดนะนะบอร์ดควบคุมให้หมุนซ้ายขวาได้นะครับ ออกมาแค่สามเส้นหนึ่งนะครับนี่ ออกมาแค่สามเส้นมี run นะครับ มี run สองก่อนนะครับ สตาร์ทสองก่อนตรงขามนะครับ ต้นต้น run นะครับ ต้น run กับเอ่อเดี๋ยวนะ ต้น run กับต้นสตาร์ทรวมกัน รวมกันเป็น เนี่ย รวมกันออกมาเข่าสีใดเนี่ย รวมกันออกมาเข่า อ้าวเข่าสีแดงนะครับ เข่าสีแดงตัวนี้นะครับ เป็นไฟตรงแล้วนี่เป็นไฟตรงแล้วนี่โอ้ละไฟตรงมาที่นี่ ตบอ่า สตาร์ทนะครับเดี๋ยวนะ เอาไฟตรงก็จะเหลือ ก็จะเหลือสตาร์ท สตาร์ทกับ run นะครับอย่างละเส้นนะครับ ปลายปลายสตาร์ทกับปลาย run นะครับ ผม เขาไปใส่นะครับ เขาไปนี่นะครับ อย่างละขางละเส้นนะครับ ขางละเส้นนะครับสตาร์ทอ้าวสตาร์ทเขานี่ สตาร์ทเขาเส้นนี่เส้นสีดำนี่นะครับ ตัวสตาร์ทส่วน run นะครับ ปลาย run นะครับ ปลาย run เขาตัวนี้นี่ นี่นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะรอบทอกันนะครับ เพราะว่ามันหมุนซ้ายขวาได้นะครับ run กับสตาร์ทนี่รอบทอกันเบอร์เดียวกันคิดว่า นะเดี๋ยวสิลือเบิ่งนะครับคิดว่านะ เพราะว่ามัน มันหมุนได้สองทางนะครับ หมุนได้สองขางนะครับ ผม รอบมันต้องทอกันแล้วก็เบอร์ก็ต้องทอกันนำนะครับ ผม เฮ็ดให้มันหมุนได้สองทางก็สลับอยู่ที่ cap นะครับ อืมสลับอยู่ที่ cap ตัวนี้เป็นไฟตรงนะครับ ไฟเขาเส้นนี่ต้นไอ้สองเส้นนี่มันจะไปเขา cap นะครับ อีกสองเส้นนี่สีดำกับสีน้ำเงินเนี่ยมันจะไปเขา cap ไฟตรงเขานี่นะสีแดงนะครับ เวลาเขาใหญ่ไฟมาสีดำมันก็จะหมุนไปแค่ขางหนึ่งนะครับ แล้วก็เวลาใหญ่ไฟมานี่ก็จะหมุนไม่ไม่อีกขางหนึ่งอันนี้ถ้าเป็นการต่อตรงนะครับ ผม แต่ว่าถ้าเขา อ่าเขาดีเลย์ตัวนี้มันก็อาจจะทำงานสลับกันนะส่งไฟสลับกัน มันก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ผม เดี๋ยวจะเขียนเขียนวงจรไว้นะครับเอาเขียนแล้วเราต้องเขียนวงจรไว้นะครับ วงจรมันก็ เขียนขึ้นมาตัวนี้ต้น เดี๋ยวเด้อ ต้นเออต้นต้นนี้เนาะต้น ต้น run นะครับ แล้วก็ต้นสตาร์ท ต้นต้น run ก็คือต้นนี้แหละนี่ ต้นสตาร์ทคือต้นนี้นะครับ ต้น run กับต้นสตาร์ทนี่ต้นสตาร์ทต้นนี้แหละ ตัวเฉียออกมาจับคู่กันมาสิละ จับคู่กันมาไปเข่า เข่าใส่ก็ไล่ไปสิละเข่าใส่นี่ ไปเข่าใส่เนี่ยเนาะ เบิ่งดีๆเด้อเขาเขาสีแดง เขาสีแดงเขาก็เขียนออกมานะครับ เขาสีแดง อันที่นี่ ป้ายลั่นนะครับป้ายลั่นตัวนี้ป้ายลั่นตัวนี้นี่ เห็นป่ะ มันโค้งมานี่ มันโค้งมานี่คือต่อ ต่อหางหางไว้นะครับ ต่อหางหาง ต่อกันไปข้างในนะครับ สตาร์ทก็คือกันนะครับสตาร์ทกับต่อหางหางคือกันนะครับ หางตัวนี้มาต่อหางตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อไปข้างในมันก็เสียออกมานี่เด็ หัวมันเห็นป่ะ หัวหัวไปใส่มาไล่เบิ่งหัวสตาร์ท หัวสตาร์ท มาเข้าสีดำนะครับนี่เข้าสีดำ หัวสตาร์ทตัวนี้เนาะสตาร์ท สตาร์ทสตาร์ท หัวสตาร์ทตัวนี้มาเข้าสีดำ สีดำก็คือตัวนี้เขียนไว้ขาวๆนะครับแบบ เราต้องจดไว้ทุกโตนะครับแล้วมันที่นี้ก็สีเหลือ ป้ายลั่น ป้ายลั่นตัวนี้ ตัวนี้ป้ายลั่นตัวนี้ ป้ายลั่นนี่นะ เส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้ ป้ายลั่นไปเขาใส่เอาไล่เบิ่งดู ป้ายลั่น ก็สิมาเขานี่ นะครับเส้นนี้นะเส้นนี้อ่าป้ายลั่นมาเขาเส้นนี้ นี่นะครับ นี่ จดไปแบบนี้นะครับสีเหลือนะครับเราต้องจดไปแบบนี้นะครับ จดไปขาวๆก่อนนะครับนี่แบบนี้แล้วก็พอเรา พอเราเห็นอ่าขาวๆแล้วเราก็สิมองออกว่าสายใดเป็นสายไฟเข้าสายใดเป็นสายเข้าแคปจังซี่นะครับสายขวาตัวนี้บ่มีหยังหลายนะครับเบื้องแรกๆก็คือจัง อ่ามีบอร์ดมีหยังเป็นบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์เป็นหยังซี่นะครับที่จริงตัวนี้จะสั่งสั่งงานสายขวานะครับสั่งงานสายขวาแค่ส่งรีเลย์ส่งไฟมาให้ ให้อ่าให้มันหมุนได้สองทางนะครับเวลาเขากดเขากดปุ่มตัวนี้นะครับนี่ กดปุ่ม ปุ่มกดนะครับมันจะมีขึ้นลงนะครับก็คือซ้ายขวานะครับตัวนี้จะเป็นตัวสั่งงานนะครับนี่ แค่นี้เองนะครับบ่มีอย่างหลายบ่มีอย่างซับซ้อนนะครับแต่ว่าเราต้องได้จดไว้นะครับจดไว้นะครับนะครับอ้าวคลิปนี้ก็สบายซ้ำนี้แหละครับผม